อ่าฮะ ฮัลโหลนี่เขาเปลี่ยนอันนั้นวิธีการแสดงอุณหภูมิ เป็นองศาเซลเซียสแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็続きからはいやっていくわよเอ๊ะ ตอนนี้ตอนกลางคืนเหรอ แล้วเราทำอะไรไปรอบที่แล้วเรา พรวนดินใช่ปะ เราพรวนดินไป นั่นแหละ เราพรวนดินไป อ้าว บ้านคินตะ เปิดประตูอยู่เหรอ อ้าวแต่คินตะไม่อยู่ <laughs> แล้วเอ้ย อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คือยังไงอ่ะ มิเรมิเรเนตม เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะどういうことเอ๊ะ คือเราสามารถปลูกได้แล้วเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวนะเราปลูกได้แล้วเหรอ คือเขาอะพยายามไปหาไกด์อ่านมาว่าเขาจะต้องปลูกข้าวยังไง โอ้ อู้สามารถกดให้ได้แล้ว ช่วยด้วยแชท ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องทำยังไง ยังไม่ได้คิดเลยว่า ต้องทำยังไง 田植え田植えは春一にで行いましょう。はいはいはい。อือหือ米作りのヒントは食べ物が教えてくれるため、常に話しかける癖をつけておくといいでしょう。田植えの危険は夏一まで。なるほどです。この苗はもういいの？あー、わからん。あー、どういうこと？どういうことですか？เดี๋ยวนะ ถ้าพรุ่งนี้เราจะต้อง อันนั้นอะเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไร เราจะต้องเอาอันนี้ลง เราควร ทำปุ๋ย ถูกปะ เอ๊ะ อ๋อใช่ ตอนนี้ไม่มีปุ๋ยนี่ใช่ปะ เอ๊ะ แล้วเราทำปุ๋ยไว้ยัง อ้าวทำไปแล้วนี่ <laughs> ทำไปแล้วนี่ดา อ่ะ สิ้น นี่คืออะไร <gasps> โบเบียวกะ 注目。え、そこまでいらないよ。お、お、粘土。ああ、色彩。
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอพี่ ได้แหละ แคร์อะไรล่ะ <laughs> แล้วเราจะไปแคร์อะไรล่ะ แล้วทีนี้ก็ใช้อันนี้อันนึงเลย <laughs> ได้เหรอวะ มันไม่ควรใช้เยอะเกินในช่วงต้นเกมปะ เพราะว่าแบบมันจะมีผลทำให้ข้าวมันอันปะ เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้ใส่ไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมใส่ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่รู้อ่ะ เข็ดเต <laughs> ใส่เยอะมาก เคอะไรล่ะครับ เคอะไรล่ะครับ โอ้ นี่อะไร ได้อะไร อ๋อ ได้จิการะ 1-1 ให้ <laughs> เป็นตัวเลขที่งดงามที่สุด เล่นอะไรของมันวะเนี่ย แล้วทีนี้เราก็จะไปหาสกิโนะซาสึจิเพิ่ม เพราะว่า เราใช้ไปแล้วอันหนึ่ง เราต้องการเพิ่ม เรารู้สึกว่า เอ้ย เราใช้เซกิไซไปด้วยนี่นะ ไม่ได้การแล้วครับแชท เราจะต้องไปด่านที่ได้เซกิไซ โทบิอิชิซากะ <laughs> เดี๋ยว skip ไปเจอตอนฮารุอิจิกันเลย โอ้ <coughs> ว้าว อืม
なんのしゃこえは
なんどういう意味
คือแบบยุยจะพูดยุยกับคินตะว่าสองคนนี้จะพูดแนวๆแบบใช้โฮเกนแล้วเราก็แบบ
<laughs> อ่านไม่รู้เรื่อง
อ๋อあなたたち子供ここかどこでも立派な大人なりましょう
อ่าฮะไม่ว่าจะที่ไหน เราก็จะต้องเป็นเติบโตเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะ
あなたのまでわかりませんわ食べ物から教えいいです見ててこりと哲学
はいはい
อ่า
ก็คือเด็กๆจะกักโคเราจะเรียนหนังสือกันด้วยเหรอคะ
เอ๊ะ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 
Sorry
อ่าฮะ助け舟を出すにしてもしばらく様子を見てからでも遅くはありませんね。อ่าฮะ
ก็คือมิเตเตจะสอนเด็กๆพวกนี้แล้วทาอุเอมอนก็คือทาอุเอมอนก็บอกว่าเออแบบคือเราจะเข้าไปขัดไปช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ขอดูโยสึดูสภาพดูสถานการณ์ไปอีกสักพักก่อนละกัน この島ではみんな乗り越えねばならぬことが山ほどありそうですな。ก็คือในเกาะแห่งนี้อ่ะมีเรื่องที่พวกเราทุกคนจะต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้มากมาย อ๋อฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมคุยกับทาอุเอะมอน อ่าはいはい คือถ้ามันเนี่ยมันจะมีประโยคที่น้องพูดใช่ปะเราก็ต้องดูจากประโยคที่น้องพูดด้วยว่าแบบน้องพูดว่าอะไรแล้วเราก็เดาๆเอา <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็คือจื้อบึ้งโอกิกนัตตะ เพราะงั้นก็ทำเลย อืม ได้มาเป็นร้อยเลยเหรอแชท
やってみるかな。
すべての苗をなを植えましょう。植え、わいわい田んぼの脇にある問いを調べると、水の出し入れができる。問いには入水用と出水用の2つがある。อ่ะฮะ คืออะไร เราต้องใส่น้ำก่อนเหรอ หมายความว่ายังไง ทำไมทาอุเอมอนไม่บอกอะไรเราเลย ทำไมอ่ะ คืออะไรอ่ะ หมายความว่ายังไง ไม่รู้ ปักละ สอง สาม ว้าสี่ ห้า โอ้เบี้ยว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  <laughs>
心を殺し、体の身を動かす。これが無双の極致。
น้องพูดอะไรของน้อง ไม่ต้องบ่นก็ได้ โอ้แชท อ่าฮะ โอ้ โอเคโอเคปรับมุมกล้องให้อยู่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดินถอยหลังแบบตรงๆ อย่าได้เบี้ยว น่าจะตรงแล้วล่ะ <laughs> เบี้ยวเลยทันที พอดีผมใช้จอยนะครับ พอดีผมใช้จอยนะครับ ไม่ได้ใช้ คีย์บอร์ด โอ้ เว้นโคตรไกลเลยแชท โอ้ย <laughs> ยอดนักเบี้ยว คือนี่แบบว่านี่ก็ไป หาไกด์หลายๆอันมานะ แล้ว เหมือน ในอะไรอะ ใน โอ้ยเดี๋ยว แชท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 ได้โปรดได้โปรดอย่าทำแบบนี้กับผม
まだ終わらんのか。
辛いこっちも辛いก็คือช่วงนี้ใช่ไหมในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า planting plant every seedling in the soil open close the field gate อ่าฮะ to control the water level อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเย็บ ก็คือแบบว่า มันบอกแบบตามไกด์บอกนะเหมือนจะบอกประมาณว่าแบบthe rice must be planted as best as you can ก็คือแบบคุณจะต้องปลูกให้ดีโอ้ย <laughs> ตกใจจู่ๆก็ได้ skill เอออะไรเนี่ยเออคือ skill อะไร skill ช่องเหรอ อ่ะฮะแล้วเพื่ออะไร เราจะเห็นช่องไว้เพื่ออะไรเพื่อการเว้นระยะที่ดีเหรอ
体の身を動かす。
เออเดี๋ยวนะ
無双の極致。
น่าจะใช่เพราะเท่าที่เขาอ่านมามันก็เหมือนบอกประมาณนั้นว่าแบบเหมือนหนึ่งช่องหนึ่งอัน อะไรอย่างงี้ปะเออ น่าจะใช่แหละ โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าชนกันนะ ไม่ได้เลยนะ แถวๆนี้แล้วกัน ยังไงข้าวแล้วก็โอ้ <laughs> ก็คือแบบว่ายิ่งเราปลูกเราก็จะยิ่งชำนาญขึ้นแล้ว skill เราพอมันมากขึ้นใช่ปะ การทำอะไรพวกนี้มันก็จะแบบว่าสะดวกมากขึ้นอย่างเช่นแบบ จำนวน seed มันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ การที่เราจะ แบบว่าตั้งเป้าหมายเป็นการแบบปลูกให้มันได้100%ไม่ใช่เป้าหมายของการทำการปักชำ <laughs> ปักชำ <laughs> การเอาข้าวลงนาอันนี้แต่ว่า เราจะโดนบ่นไปเรื่อยแหละแต่แบบเอาเป็นว่าสรุปให้เลยก็คือ เราไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจขนาดนั้นเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปลูกอันนี้คือ balance การทำให้มันสมบูรณ์สมดุลนั่นแหละครับ Balance planting is ideal but isn't easy to achieve แฮะ ก็คือแบบว่ามันเหมือน โอ้ ชอมันทำเอาแบบนับตามค่าเฉลี่ยเราแหละเราก็ จอยๆไปนะครับแบบปลูกแบบจอย
まだ終わらんのか。辛い。
ๆซื้อได้เหรอ อ๋อ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะเออเดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอ ทัศจินอิจิโตนิเทอ๋อนี่ไงนี่ไงเราถือได้มากขึ้นแล้ว ว้าวถือได้เต็มมือเลย ถือได้เต็มเลย ถือได้เต็มเลย อ๋อ เฮ้ยสวยงามเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยขนาด ใส่มัวๆ
こんなところか。
ฮิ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 ฮ
十分な間を置いて植えたぞ。
ิ อ๋อโซชกุก็คือมันค่อนข้างห่างกันปะอันนี้ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือมันค่อนข้างจะห่างๆกัน แหละ เอาเป็นว่า เราไม่แคร์ให้ แล้วเราก็ต้องใส่น้ำด้วยนี่นะ แต่ไม่รู้ว่าต้องใส่น้ำเท่าไหร่ โอ๊ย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 
田んぼに水を入れよう。
田んぼに水を入れよう。
うん、入れるんだけど、こっちはまだ、うん、はい。めた。
แล้วไงต่ออะ เรา เข้าใจแล้วแหละว่า อือฮึ ว่ามันจะต้องอันนี้แต่ อ๋อ เราไม่รู้ว่าเราจะต้อง ใส่น้ำเท่าไหร่อะดี ใส่น้ำประมาณไหนอะทาอุเอมอนบอกดิ มิซึว่า
ああ、足首が浸かる程度で良いでしょう。足首、足首。お、こんな感じ。ああ、多すぎた。ちょっと待った。
みのみと水を張ったぞ。
อืมเงบเงบ
田んぼから水を出すんだな。
ไหนอาชิกุบิ ไหนคือข้อเท้า ไหนอะข้อเท้า
เห็นข้อเท้ายัง ประมาณนี้แหละอะ
ได้แหละ
<laughs>
ได้แหละ
อืม ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละมั้ง ข้อเท้าของ เอ้ย นี่ก็ต่ำจังอะ เฮ้ย ทำไมน้ำลดเร็วจัง
田んぼに水を入れよう。
เฮ้ย
ทำไมอะ
เมื่อกี้ก็ข้อเท้านะ เฮ้ย ดูอีกทีมัน
それなりに水を張ったぞ。
เออ นี่ไงข้อเท้าแล้ว แชท เออ ยากจังล่ะ <laughs> แล้ว เหมือน เราจะต้องใส่ปุ๋ยอีกไหม ต้องใส่อีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ เยอะไปเปล่า
อ่าฮะ夏の間は
ถ้าเจอ จะพืชก็ให้ถอน อุ๊ อ๋อ เจอกบ เจอกบแล้วก็เจออะไรอีก ไม่มีแล้วปะ
อ๋อเหมือนจะไม่มีแล้วนะรอบบ้าน เขาว่าเขาก็ดูทั่วละ ไหนน้ำลดยัง
เฮ้ย ลดยังวะ ยังแหละ <laughs> ยังแหละมั้ง โอ๊ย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 เดินติด เดินติด ไม่มีคูโมให้เก็บอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องกินข้าวปะ โอ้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 นี่มัน คูโมนี่นา จี ให้ 戦いเนี่ย อีกแล้วเหรอ ปู่พูดคำเดิมเลย อ้าว ทาอุเอมอนเข้ามานอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อ่าฮะ 僕に連中の料理
何か作るですか？
いや、作らない。何も作りません。